You? Hello. I can see you that you're there, but
ไหนไม่เห็นเลย
oh my gosh! Hi, I'm a firefly. Look. Take off the glasses. Take off it. Ah! Yeah. Take off it. Take off.
ว่างกินน้ำดิ
Where's the cake? I have to get it in there. So I got one more point. If you get it in here, you will got. Yeah, I know. You're the closest. Oh, no, no, yay! I got one. Okay, can you get one more? There are so many balls. Let's do the purple. Oh. Where is that? Huh? ให้อะไรให้อะไร No one cares now.
อะไร announce
เอาปีใหม่เดี๋ยวมาเล่าเลยเร็ว one two three
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เอาอีกรอบ
เผยนาทีน้องปีใหม่ร่วมปาร์ตี้บ้านเตชะณรงค์โชว์พูดอังกฤษจนพ่อทึ่ง พูดอังกฤษกลางปาร์ตี้ เผยนาทีน้องปีใหม่ร่วมปาร์ตี้บ้านเตชะณรงค์โชว์พูดอังกฤษจนพ่อทึ่ง เสิร์ฟโมเมนต์สุดอบอุ่นของบ้านเตชะณรงค์มาให้แฟนๆได้ยิ้มตามกันอีกแล้วสำหรับคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์คุณปู่แสนใจดีของลูกๆและหลานๆกับภาพสุดอบอุ่นล่าสุดที่คนในครอบครัวมารวมตัวกันในวันเกิดของภูผาเตชะณรงค์รวมถึงน้องปีใหม่ก็ไปร่วมปาร์ตี้ฉลองวันเกิดคุณอาด้วยซึ่งแน่นอนว่าวันเกิดภูผาก็ต้องมีหวานใจอย่างมิ้นท์ชลิดา ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรียกว่าแค่ได้เห็นบรรยากาศก็รู้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขของทุกๆคน ที่ได้มารวมตัวกันพร้อมหน้าซึ่งงานนี้หลานๆทั้งน้องปีใหม่น้องโคโมก็ได้ช่วยอาภูผาเป่าเทียนเค้กวันเกิดด้วยเด็กๆดูสนุกกันมากโดยเฉพาะน้องปีใหม่ที่ตอนนี้โตขึ้นเยอะเลยแถมในคลิปยังเห็นว่าน้องปีใหม่พูดภาษาอังกฤษกับคนในบ้านรวมถึงพูดกับพ่ออย่างสงกรานต์ด้วยสำเนียงก็คือเป๊ะมากแถมยังมีคลิปน่ารักน่ารักที่สงกรานต์อุ้มลูกสาวพ่อลูกเล่นกันด้วยกับโมเมนต์สุดอบอุ่นครั้งนี้